จริงหรือเปล่าครับ ที่บอกว่าเติม less เราจะแปลว่า ไม่มี เรามาดูคำศัพท์ภาษาอังกฤษพวกนี้กันดีกว่าครับ Hopeless ไม่มีหวัง สิ้นหวัง Careless ไม่ระมัดระวัง Homeless ไร้ที่อยู่ Fearless ไม่มีความกลัว Endless ไม่มีที่สิ้นสุด Useless ไม่มีประโยชน์ Speechless พูดไม่ออก Jobless ไม่มีงาน ตกงาน Worthless ไม่มีค่า ไร้ราคา Countless นับไม่ถ้วน คุณรู้หรือยังครับว่าคำไหนไม่เข้าพวก คอมเมนต์บอกกันเลย